เดี๋ยวขอดูน้ำจิ้มสักนิดหนึ่งนะฮะนี่จะมีน้ำจิ้มโบราณ แล้วก็น้ำจิ้มโบนัสนะครับ อันนี้ดีเลยมีความเป็นน้ำจิ้มโบราณจริง เนี่ยผมใส่ไปเลยแล้วกันเฮ้ยใช้ได้ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกว่าขอตะกร้อชีสหรือว่าเติมน้ำซุปนะจ๊ะเติมพริกได้เน่พริกซอยแล้วก็กระเทียม เดี๋ยวขอชิมน้ำจิ้มปกติเขาด้วยฮะ น้ำจิ้มโบนัส อันนี้จะออกหวานนะฮะเค็มนิดๆเปรี้ยวอ่อนๆผมว่าผมชอบอันนี้มากกว่าน้ำจิ้มโบราณมันเป็นน้ำจิ้มแบบว่าน้ำจิ้มสุกี้ยุคเก่าๆอะไรเงี้ยที่เราคิดถึงนะฮะมาครับผมชิมต่อ โอ้อันนี้เปรี้ยวสดชื่น <laughs> แล้วก็เผ็ดด้วยนะดีเลยดีเลยอันนี้กินแล้วตื่นเลยมาดูพอนสึนะฮะ เค็มหวานกำลังดีแล้วก็เป็น signature ของเขาคือมันจะชาลิ้นหน่อยๆนะเวลากิน ตอนนี้เราก็สั่งล็อตแรกไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอมาเสิร์ฟนะฮะและเราก็จะไปตักของว่างเครื่องดื่มว่ามีอะไรบ้างนะครับตามมาเลย มีรถอัตโนมัติด้วย เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะชาเขียวมะลิน้ำลิ้นจี่ชามะนาว น้ำผึ้งมะนาว ชาจีนว้าวแต่ไม่เหมือนของ MK นะจ๊ะ ไม่เหมือนแน่นอนโอ้เก๊กฮวยแต่ทำเป็นสลัชชี่ องุ่นเคียวโฮสลัชชี่นะครับผมแล้วก็ชาไทย อ๋อเหมือนกัน เติมท็อปปิ้งได้ด้วย <laughs> จัดเต็มจัดเต็มเหมือนกินไอ้เนี่ยเหมือนกินชาไข่มุกอ่ะเดี๋ยวเราไปวางก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาตักขนมนะว้าว มาแล้วนะครับ หน้าตาดูดีนะฮะ